สวัสดีครับเพื่อนๆมาเบิ่งข้างนอกมาเบิ่งข้างนอกหมากไม้ข่อยเริ่มสุกแล้วหมู่เจ้าเอ้ย เพิ่นว่าหมากยมฝรั่งข่อยก็บ่รู้จักดอกหมากยมฝรั่งนะคะทางนี้เขาสิเอิ้น sticky beans นะคะ อืมหวาน อมเปรี้ยวอมหวานนะคะทุกคน อร่อยอร่อย ผลไม้บ้านตัวเองนะคะ บ่ดกนะคะปีนี้ เพราะว่าปีนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะมื้อเจ้า ตัดต้นไม้ใหญ่ออกระบาดมันก็บ่คุ้มเลยนะคะ ก็เลยเป็นจั่งซี้ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ส่วนหลายก็มีแต่ข้อยกิน คุณผู้ชายไม่ชอบกินนะคะ ผลไม้บ้านตัวเอง จั่งซี้เลยค่ะ มักตั้งเลยมื้อเจ้า มันดก อื้อหือ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด ไปเบิ่งหมากแก๊สดีกว่าผู้เจ้าเด้อ มึงดูนี่ก็สุกแล้วนะคะ เขามักรูดกินจั่งซี้คาต้นโลด อืม เบิ่งหมู่เจ้า แซงเดียวได้เรื่องเลยนะคะ ดกขนาด ดกอีหลี ลูกพอดีพอดีนะคะอมเปรี้ยวอมหวาน แซ่บ อืม อยู่ฝั่งทางพุ่นก็สิย่อยลงไปนะคะทางเขาเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็สิได้ไปตัดถิ่มออก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะบ่อยากให้มันไประ ระอยู่อั่น อยู่ช่องที่ดินไผนะคะ ทางนี้ควรรักษานะคะ ไปต่อค่ะผลไม้เยอะแยะเลยนะคะช่วงฤดูกาลมันออกแล้วก็ออกคักอีหลีนี่หมู่เจ้า เบิ่ง มันอยู่ข้างล่างเด้อหมู่เจ้าเบิ่งพุ่นน่ะ มันติดอยู่ข้างล่างพี้ ดกขนาดต้องรื้อขึ้นจั่งซี้เลยนะคะ นี่ล่ะค่ะ เหนื่อยเป็นเหตุสังเกตได้อยู่นำกันเมาะๆแมะๆก็บ่เป็นน้อแนวว่า อะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วนะคะมื้อนี้ก็มีเอ่อเรื่องมาเล่าสู่ฟังอีกแล้ว เพราะหยังโอ้ยหมู่เจ้าข้อยก็ฟ้าวไปหาเบิ่งหาแยงเบิ่งเพื่อนบ้านทุกผู้สุคนนะคะหมู่พวกเพิ่นขึ้นไลฟ์สดเอ่ยหมู่พวกเพิ่นลงคลิปเอ่ยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะแรงผลักดันเฮาก็ซอยเพื่อนหลักกิโลนะคะ เอาคักๆแล้วข้อยก็ได้ไปฟังนะคะ ในคลิปคลิปหนึ่งเนาะที่เพิ่นแบบโต้วาทีกับผัวอย่างใหญ่หลวงบ่พอนะคะว้ายผัวปาขนมปักใส่หน้าผากแล้วบ่พอนะเอาเอาคักๆโลดนะบาดนี้ทางเมียก็ใส่กลับคืนอีกนะใส่กลับหน้ากลับหลังเอาไปมาก็สิพากันเซาเมื่อยกันตัวเนาะค่ะจักสิว่าจั่งใดนะคะ นี่ละมุ้ยก็เลยมาย้อนสอนเบิ่งเจ้าของนะคะ ตั้งแต่เข้าตะกี้เนาะมุ้ยก็สิเท้าความกลับขึ้นไปเนาะค่ะ ตั้งแต่มาอยู่ใหม่ๆนะคะ ความฮักความแพงมันก็จะเริ่มเติบโตแม่นบ่ค่ะ ไปไสมาไสจั่งซี้ก็ที่รักเธอจะเอาอะไรไหมที่รักเธอจะเอานี่ไหมจะเอานั่นไหมเอ่อเขาเอิ้นว่าโปรโมชันก็มาเนาะค่ะทำนองนั้นนะคะ แต่บาดหลังๆที่เฮาได้มาอยู่เอ่อกันหลายปีเข้าหลายปีเข้าความซึมซับคือเฮาเฮ็ดให้เขาหลายๆนะคะ นี่คือความซึมซับเฮาเฮ็ดให้มาโดยตลอดนะคะ การที่เฮาเฮ็ดให้เขาโดยตลอดนี่มันบ่ดีเด้อค่ะนะคะ หวังอยากจะได้สิ่งที่ดีนะคะ แต่ว่าเฮาผัดเป็นคนที่ผลักดันเจ้าของให้เฮ็ดอย่างเดียว เขาก็บ่ได้ซอยส่วนเฮาเป็นเด็ดขาดเลย ตัวนี้สำคัญอีกล่ะค่ะ นี่มุ้ยก็เลยสิเอามาเล่าต่อให้ฟังเนาะค่ะ ในชีวิตของมุ้ยมันเกิดขึ้นจั่งใดต่อเนาะอ่าช่วงในระหว่างโปรโมชันนั่นก็หวานซึ้งกินใจซะเหลือเกิน แล้วบาดนี้หลังจากปีสองปีสามปีผ่านไปหมู่เจ้า ก็เริ่มแล้วเป็นไม้ทึ่งทึแล้วนะคะ เพราะหยังอิหยังก็รู้แล้วนะคะ ภาษาก็เริ่มเรียนได้แล้วเอ่อก็เว้าเว้าในส่วนที่เฮาอั่นอยู่นำกันเนาะค่ะก็เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานคุมื้อคุมื้อก็บ่เฮ็ดหยังดอกค่ะก็สิท่าให้เราไปซื้อข้าวซื้อของนะคะ ว่าอั่นสิกินหยังเอ่ยจั่งซี้มื้อนี้เจ้าสิกินหยัง กินสเต็กบ่หรือว่าสิกินอั่นกินอาหารไทยนะคะ ถามกันอยู่จั่งซั้นล่ะ ถามกันทุกมื้อซุเช้าคุแลงหลายหลายมันก็เกิดอาการที่แบบว่า เอ่อ โอ๊ย คือสิมีแต่เราเนาะไปจ่ายตลาดจั่งซี้น่ะค่ะ ก็มีครั้งหนึ่งมุ้ยก็บ่ยอมไปซื้อของคือกันนะคะ หน้าบูดหน้ามุ่ยมาตั้งแต่อ่าเข้าฮั้วหน้ารั้วมาแล้วนะคะหมู่เจ้าเข้ารั้วบ้านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่นก็เข้ามาปุ๊บเพิ่นก็ปิดประตูปักแป๊กเข้ามาเลยนะคะก็บ่ปากนำข้อยข้อยก็เซยคือกันนะคะ เพราะหยังเขาเข้ามาแล้วข้อยก็มาแต่อั่นไปโรงเรียนนั่นเนาะค่ะ กะบ่ปากบ่เว้าก็บ่เฮ็ดแล้วเนาะของข่อยกินอิ่มแล้วข้อยก็เสยคือกันแล้ว แม่เขาก็อยู่นี่เนาะค่ะแต่ที่เริ่มต้นก็ดีเนาะค่ะมุ้ยก็เสยนะคะ แต่ว่าแม่ก็กินขนมปัง แม่ก็บ่ได้สนใจว่าลูกสิกินอิหยังเด้ค่ะก็ท่าว่าเมียเขาสิเฮ็ดให้กิน มื้อนั้นข้อยก็ยังเครียดอยู่ว่าบ่ซื้อของมาครบเนาะค่ะก็จักสิเฮ็ดจั่งใดซื้อของมาบ่ครบอันเฮาก็เฮ็ดบ่เป็นจักเทื่อจั่งซี้เนาะอาหารฝรั่งของเขาก็ดี ตั้งแต่เริ่มต้น บาดนี้เครียดเครียดให้เฮาข้อยก็เลยว่าเอ้าถ้าจะเครียดหลายจั่งซี้ก็เฮ็ดหยังกินกินเองโลดเด้อพู้นหม้อจับเอาโลดข้อยก็เลยวาจั่งซี้นะคะหม้ออยู่นั่นอันมีดก็อยู่นั่นละว่าซั่นข้อยบอกจั่งซี้นะคะ มีดกับมันมันก็อยู่หั่นปอกเอาโลดอิหยังก็ดีอยากเฮ็ดหยังกินกินเอาโลดนะผักมีสี่ใบในตู้เย็นเปิดเบิ่งเอา ถ้าสิ้นเจ้าอยากได้ตอนใหญ่ตอนน้อยก็เลือกเอาโลดนะก็เลยบอกจั่งซี้ก็บ่เว้าหยังหลายนางก็บ่เฮ็ดกินเด้หมู่เจ้าก็สิบ่เฮ็ดกินอีหลีเพราะหยังเพราะว่าเอ่อแฟนข้อยเลาเคยแบบว่าถูกบำบัดมาแบบคือเมียต้องเอาให้เบิดคุอย่างนี่ค่ะ ก็เลยเป็นติดนิสัยมาเลยนะคะมุ้ยก็จักสิว่าจั่งใดมื้อนั้นข้อยก็เครียดอย่างใหญ่หลวงคือกัน เครียดที่ว่าอันเรื่องส่ำนี้นะเรื่องส่ำนี้ที่เฮาว่าบ่ได้ไปซื้อของ อันเจ้าของซื้อของมาก็บ่ครบเฮาข้อยก็เมื่อยเพราะข้อยเนาะเรียนหนักเด้หมู่เจ้าช่วงนั้นเนาะเรียนภาษานี่ หัวจุ่มดินคุมื้อคุมื้อผู้ใดบ่เป็นข้อยก็สิบ่รู้จักดอกนะคะ เพราะว่าข้อยบ่ได้เก่งภาษาตั้งแต่เริ่มต้นเนาะข้อยก็เรียนภาษาบ้านเฮามาเฮาก็แล้วจบแค่นั้นนะคะ จบวุฒิส่ำใดเฮาก็ส่ำนั้นล่ะค่ะนะคะ ถ้าเฮาบ่ได้จัดการเรียนต่อสูงไปกว่านั้นเฮาก็สิบ่รู้เรื่องหลายนะคะเรื่องภาษานี่ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะคะ มางุมๆเศร้าๆแล้วก็มาเคิงทางเขาเอิ้นมาเคิงทาง แล้วก็สิมาต่อเนื่องทางนี้เลยแฮ่งยากอีหลีเด้อหมู่เจ้านั่นล่ะมุ้ยก็เลยได้เอ่อว่าเจ้าของเมื่อยแล้วก็เลยบ่เฮ็ดนะคะ กับข้าวกับน้ำมื้อนั้นก็ปล่อยให้นางหากินเอง นางก็บอกว่าเอาอีกแล้วมื้อนี้ขนมปังอีกแล้วอันน่าจ่มอยู่ผู้เดียวดอกว่าอ่าข้อยก็บ่รำไรข้อยก็หาซาเบาอุดหูแล้วข้อยก็อ่าฟังอย่างอื่นไปเบิ่งหนังไปจั่งซี้เนาะค่ะบ่ทันโดน อันก็เฮ็ดฟึดฟัดฟึดฟัดข้อยเลยว่าอดเอาเด้อยุบหนอยุบหนอพองหนอพองหนอยุบไปก็บ่พอง <laughs> หมู่เจ้าเอ้ยยุบแล้วก็ต้องมาพองอยู่จั่งซั้นอ้ายบ่ทันได้โดนแล้วสิเซาบ่จ่มนั่นสิเซาบ่ถ้าบ่เซานี่ข้อยโยนอีหลีเด้ว่าซั่นอันปากกาดอกอยู่ในมือมันบ่แม่นอย่างอื่นดอกหมู่เจ้าบ่แม่นหนังสือดอกบ่แม่นอายพงอายแพทเพราะว่าข้อยสิบ่ขว้างของที่สำคัญนะคะขว้างที่มันใกล้ตัวแล้วก็อันค่อนข้างที่จะว่องไวแล้วก็คือไปเก็บมาได้นะคะบ่บ่บ่ถิ่มนะเอ่อถ้วยจานล้านซ้ำนี่ก็สิบ่แตกพวกพักนะคะ เพราะว่าเสียดายเงินซื้อเองอันนี้ก็ดี เสียดาย แล้วก็ก็เลยเขวี้ยงไป แฮงฟึดๆใส่เฮาบาดนี้ เจอปากกางอป๊อกใส่หน้าผากหมู่เจ้าเอ้ย อยู่คิงนิ่งเพิ่นก็สิส่วงว่าตัวเนาะเพิ่นเครียดคักเด้ว่าเพิ่นว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังกินให้ก็เพราะหยังล่ะเจ้าของเป็นตาซังเองหั้นนะมุ้ยก็เลยว่าเข้าใจอยู่บ่บาดนี้เวลาเฮาบอกอิหยังนั่นผู้อื่นบอกนั่นเจ้าบ่ฟังเขารู้สึกจั่งใดบัดเจ้าของนั่นนะเจ้าของนั่นเฮาบอกอยู่จำๆอยู่ก็ยังบ่ฟังกันข้อยว่าจั่งซี้นะบอกเฮานี่เฮาเฮ็ดให้เบิดแต่ว่าเจ้าของนั่นเฮาบอกนี่บ่ยอมเฮ็ดข้อยก็เลยว่าจั่งซี้ให้เลาเลาก็เลยเครียดนะคะนี่ล่ะคือนิสัยผู้เฒ่าหมู่เจ้าคะนะผู้ใดบอกว่าอยากได้แฟนน่ะเลือกเอาผู้เฒ่าโลดมันจั่งสิสำบายลองเบิ่งนะคะรู้อยู่บ่ว่าวัยทองมันเกิดขึ้นน่ะก็รอตอนนี้ล่ะหมู่เจ้าตอนที่สิช่วงเขาผู้เฒ่าแหล่แหน่จักหน่อยนี่ล่ะเอาอีหลีเลยเด้อนี่คือเขาสิเปลี่ยนอารมณ์มื้อหนึ่งบ่แม่นน้อยเทื่อหมู่เจ้าสิดีก็ดีสิร้ายก็ร้ายขึ้นมาโลดดื้อๆนี่นะคะบ่แม่นแค่ว่ามุ้ยเจอปัญหาแค่อยู่เอ่อผู้เดียวมุ้ยสองคนนะคะผู้เฒ่าอยู่ในเรือนสองคนนี่คือศึกหนักในบ้านอย่างใหญ่เลยหมู่เจ้าผู้นี้ปรับอารมณ์ไปอีกทางหนึ่งผู้นั้นปรับอารมณ์ไปอีกทางหนึ่งอยากลุกเต้นก็เต้นไปจั่งซี้นะอยากร้องรำอยากอันสวดอันพระไตรปิฎกหรือสวดอิหยังก็เฮ็ดจั่งซั้นไปเลยข้อยก็เบิดความสิเว้าจักข้อยสิว่าจั่งใดแต่ก็ต้องอดต้องทนนะคะเฮาเป็นสะใภ้เฮาเป็นเมียเขาก็เลยอดใช้คำว่าอดอดไว้เด้ออดไว้เด้อยุบหนอยุบหนอพองหนอพองหนออยู่หั่นหมู่เจ้าเอ้ยฮ้ายกว่ากบก็เขียดแล้วนะคะมันเจอฝนมานี่ก็โอบแอบโอบแอบแล้วข้อยก็ดีนะคะบาดนี้ก็เลยได้คุยกันคักๆเสี่ยวจั่งใดอยู่มาโลโดนปีแล้วก็ยังสิบ่รู้จักนิสัยข้อยอยู่บ่ถ้าข้อยว่าเอาก็คือเอาบ่เอาก็คือว่าบ่เอาอย่าเล่นซอยหลายเวลาไปซื้อกับข้าวกับน้ำก็อย่าเล่นซอยเพราะบอกว่ามันบ่มีก็คือเอามาถ้ามันมีนั่นข้อยก็สิบ่ถามหาจักอย่างดอกบอกแฟนจั่งซี้นะคะเราก็เลยฟังในจักหน่อยแต่ก็ยังยังคิดว่าเฮานี่สิบ่บ่โต้ตอบนั่นนะเฮาเลือกที่จะเป็นคนเงียบแม่นออกไปข้างนอกจั่งซี้เมียนี่สิเป็นแป๊ดๆๆๆนะคะเว้าเก่งนะคะเว้าเก่งอ่าว่าแม่นนกขุนแก้วพู้นล่ะนกแก้วนกขุนทองพู้นล่ะหมู่เจ้าเอ้ยข้อยนั่นน่ะแต่บัดเวลาอยู่ในเรือนนี่ก็คือนั่งแก้ฝาไผแก้ฝามันแล้วก็คือเงียบนะคะคือถ้าข้อยบ่อ่านหนังสือข้อยก็สิเล่นอย่างอื่นไปเรียบร้อยนะคะเลาก็สิอยู่กับโทรทัศน์แหน่แล้วก็สิอยู่กับคอมพิวเตอร์แหน่จั่งซี้เนาะค่ะอันแม่ย่านี่ก็สิเบิ่งโทรทัศน์เบิดมื้อล่ะตามประสาของผู้เฒ่าเนาะค่ะเฮาก็สิบ่ค่อยรำไรปานใดนะคะในเกณฑ์นั้นแต่บาดนี้ความที่เลาบ่ปากเวลาเป็นหยังมาเลาก็เงียบเลือกที่จะเงียบอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเป็นแบบจมมิบๆๆๆคือจั่งอยากให้เฮาบ่รำคาญนี่เป็นนะหมู่เจ้าเป็นสังเกตได้อีหลีเด้อแต่มุ้ยก็เลยคิดว่าเอออดเอาถ้าผ่านมื้อมื้อนี้ไปมันก็สิแล้วมันก็บ่ผ่านหมู่เจ้า พยายามหลับตาลงก็บ่ผ่านเฮ็ดจั่งใดก็บ่ผ่านเอามันอยากออกปล่อยมันออกเท่านั้นตั่วเท่านั้นล่ะก็ระเบิดตูมลงแล้วก็ปล่อยออกใส่คักเลยนะคะปล่อยใส่เขาน่ะแต่ก็ไคอยู่ที่เวลาเฮาเว้าออกแล้วนั่นหมู่เจ้าเลาย้านบาดนี้ความย้านของฝรั่งคือจั่งพี่เพิ่นเว้านั่นล่ะย้านน่ะโอ้ยอันเฮาจาใส่นี่หัวหุดมับหัวหุดมับพู้นล่ะนะคะแต่ว่าก็บ่ได้ซุคนคือจั่งเพิ่นเว้าอีหลีเพราะว่าแต่ละคนนี่มีเอกลักษณ์ของไผของมันนะคะเอกลักษณ์ของเขานี่บางคนนี่ก็คือเฮาแตะซูนบ่ได้แตะซูนปุ๊บนี่ก็คือเหวี่ยงใส่เฮาทันทีนะคะอันตรายหลายด้านเนาะถ้าเป็นไปได้เนาะเป็นผัวเป็นเมียกันน่ะพยายามนะคะปรับความเข้าใจกันการเว้าการจานี่หลักการนี่สำคัญที่สุดนะคะถ้าบ่เว้ากันซะเลยนี่คือเฮาสิบ่เข้าใจอิหยังกันจักเทื่อนะคะนี่คือผัวตัวเมียนะคะแล้วก็ถ้ามีคนมากกว่าหนึ่งนะคะอยู่ในบ้านเนี่ยเราก็ต้องรับฟังกันและกันนะคะโดยเฉพาะในกรณีที่ว่าเราต้องร่วมเรือนหลายคนแต่บาดนี่คนนอกก็เข้ามาคนในก็อันไปจั่งซี้โอ้ยหมู่เจ้าเอ้ยหัวหมุนเลยล่ะรุ่นนั้นนะคะแต่ว่าก็ยังยังดีนะคะหลังจากนั้นเนาะอ่าข้อยก็เลยบอกว่าถ้าเป็นอิหยังมาจั่งซี้เว้ากันนี่ให้รับฟังบ่แม่นว่าเธอน่ะอยู่ผู้เดียวตอนนี้ฉันก็อยู่นี่กับเธอแล้วก็เลยเว้าจั่งซี้นะคะเธอบ่ได้อยู่ผู้เดียวในโลกนี้อีกต่อไปแล้วก็แม่เธอก็อยู่นี่เลาก็เฒ่าข้อยก็ยังอันนี้ส่ำนี้อายุข้อยส่ำนี้เอาเจ้าคิดว่าข้อยสิรู้สึกจั่งใดก็เลยว่าจั่งซี้นะคะอายุข้อยบ่ได้รุ่นเดียวกันกับเจ้าพอสิไปฟังอิหยังที่แบบว่าเอ่ออยากจะไปในเกณฑ์ของเจ้าต้องการจั่งซี้มันก็บ่แม่นเจ้าพยายามปรับความเข้าใจข้อยพร้อมข้อยพยายามทำความเข้าใจเจ้าพร้อมเด้ตอนนี้ก็เลยเว้าจั่งซี้เนาะค่ะเลาก็เลยว่าโอเคที่หน้าที่หลังข้อยก็สิบ่เฮ็ดอีกแล้วก็เว้าแต่จั่งซั้นหมู่เจ้าเอาไปมามันก็มาอีหรอบเดิมนะคะจนกระทั่งได้ปากเสียงกันขึ้นรุนแรงพู้นล่ะลงท้ายก็บ่พ้นดอกค่ะเจ้ากรรมนายเวรนะคะบ่แม่นหยังดอกแม่เขาเนาะด้วยความรักความแพงของลูกเขากันอันสิมาผิดมาเถียงกันอิหยังฟ้าวลงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพู้นสูสิมาเถียงกันอยู่นี่บ่นะก็สิเป็นในทำนองนั้นอ่าผู้โตมวยนี่มวยก็เลยบอกว่าอย่าว่าซั้นว่าซี้เด้ย่านี่มันเรื่องระหว่างผัวกับเมียเวลาเขาเว้าอิหยังกันเจ้าบ่ต้องมาอืมจบนะคะบอกจั่งซี้ปาดโธ่ขึ้นมาเลยหมู่เจ้าปาดโธ่แบบคือว่าอ่าเพิ่นบ่พอใจแรงนะบ่มีไผเถียงเลาได้ตั้งแต่กี้นะตั้งแต่อ่าสมัยลูกเต้าเลายังเด็กน้อยเนาะก็สิประมาณอ่าลูกก็เป็นสาวเป็นบ่าวกันไปเบิดแล้วก็บ่มีไผกล้าเถียงเลานะคะเลาเว้าหยังออกนี่ก็สิบ่มีไผกระตกกระตากนั่นเองบัดลูกไผเข้ามาก็ นั่นล่ะค่ะ บอกเลยว่าเจ้านั้นเงียบลงไปหม่อง เจ้าอยู่หม่องใดเจ้าก็อยู่ลงลงไปอยู่หม่องนั่นล่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องระหว่างผัวเมียเขาสิคุยกันก็เลยบอกจั่งซี้นะคะ เออ หามารยาทยากอีหลีเด้อหมู่เจ้าถ้ามีมือที่สามมือที่สี่ในบ้าน หามีมารยาทยากอีหลี เพราะว่าข้อยก็ต้องการอันเวลาเป็นของส่วนตัวแม่นบ่คะแต่ว่าเอาไปเอามามันก็บ่ได้ ก็เลยปล่อยปล่อยว่า เออ ถ้ามีอิหยังจั่งซี้พยายามอย่าอย่าละเมิดแบบเกณฑ์เกณฑ์ของข้อยก็มีเกณฑ์ของข้อยหลักเกณฑ์ของเจ้าก็สิมีของเจ้าเด้อย่าบอกย่าไปจั่งซี้นะคะผัวก็คือกันมุ้ยก็เริ่มเริ่มแบบว่าพยายามถามกันนะคะย่าก็โอ้ยหมู่เจ้าเอ้ยบ่แม่นว่าข้อยข่มขู่เขาเดะแต่ว่าข้อยปิดปิดปากเงียบมาโดนแสนโดนนะหมู่เจ้าเงียบคือเราบ่ได้ว่าเราย้านเขาจั่งใดภาษาข้อยก็บ่ทันได้แม่นบ่ภาษาก็บ่ทันได้ข้อยก็พยายามเรียนรู้รู้จักนิสัยเขาขึ้นทุกมื้อทุกมื้อ เราเครียดกับจุดจุดนั้นบ่เราก็บ่ได้เครียดแต่ว่าความที่ว่าเราเป็นคนต่างชาติแม่นบ่คะมาอยู่เรือนเขานี่เขาก็คิดเล็กคิดน้อยกับเราพอแรงแล้วนะคะผิดแค่ว่าเอ่อผู้เป็นแฟนเรานี่อย่าเป็นเท่านั้นขออย่างเดียวอย่าเป็นถ้าเป็นนิสัยหนึ่งขึ้นมาปุ๊บ คนที่ข้างๆอยู่นำกันในเรือนนี่ก็คือเขาสิจับผิดเราปั๊บนั่นคือมุ้ยพยายามบอกแฟนนะคะหลังจากมื้อนั้นมาเราก็เริ่มสังเกตนะมื้อใดที่เราตะบะแตกมื้อนั้นล่ะนะแม่ก็สิเริ่มมาอีกแล้วเงี้ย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 วนะคะก็เลยบอกคำเดียวว่า อย่าพยายามมีปากมีเสียงกันเฮาสองคนถ้าคุยกันได้ให้คุยกันเนาะค่ะอ่าข้าวของบ่ได้ปาหยังหลายความดอกหมู่เจ้าปาเที่ยเดียวนี่ล่ะคือปากกาโยนป๊อกใส่หน้าผากก็พอดีจบล่ะนะคะมันก็สิเป็นทำนองนั้นอยากสิปาหลายกว่านั้นนะคะก็เสียดายข้าวของเนาะค่ะมันหยังดอกอ่าบาทสองบาทก็เงินนะคะบ่บ่คิดหยังหลายดอกเนาะค่ะ แต่ก็บ่อยากจะไปเสียอิหยังหลายพร้อมเนาะค่ะมาอยู่ทางนี้มันก็เราต้องใช้จ่ายหลายอยู่แล้วคิดหยังมากมายนะคะ แค่เรา อยู่คนละห้าสิบห้าสิบเอ้าย่างออกคนละก้าวนะคะมีปัญหาย่างออกคนละก้าวแล้วก็ค่อยมาเคลียร์กันใหม่เมื่ออารมณ์ดีขึ้นนั่นเองเนาะค่ะจั่งใดก็ตามเนาะมื้อนี้มื้อก็ต้องขอตัวก่อนมาเว้ามาปากให้ฟังซื่อๆนี่ล่ะค่ะนะคะเมื่อเวลาคนมันมีอารมณ์นำหมู่เจ้าเว้าคักโลดผู้ใดก็ห้ามบ่อยู่นะคะเอางัวตัวใหญ่เอาช้างตัวใหญ่มาอันเอ่อดึงมาไว้อยู่ตรงหน้านะมันก็สิมุดเข้าไปหม้องใดหม้องหนึ่งนะคะพอสิทะลุออกไปหาคนคนนั้นที่มีปัญหานำนั่นเองเนาะค่ะ นี่ล่ะ ผัวเมียนะคะค่อยๆปากค่อยๆเว้ากัน ไว้พ้อๆกันอ่าคลิปหน้าเด้อจ้ะนะคะอย่าหนีอ่าหนีปากันไปไสเด้อนะคะไว้พ้อเรื่องสุขภาพก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันนำเด้อจ้ะโรคภัยไข้เจ็บเฮาบ่รู้นะคะเบื้องหน้าเบื้องหลังมันสิมาจั่งใดนะคะอ่าไว้พ้อกันนะคะมื้อนี้ไปแล้วมื้อเจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ